ป่าดิบชื้น Tropical Rainforest สวัสดีครับ วันนี้พามาชมเรือนป่าดิบชื้น ที่สวนพฤกษศาสตร์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ครับ ที่จริงไฮไลท์ของเรือนกระจกแห่งนี้ ก็คือน้ำตก ที่ส่งเสียงก้องกังวานและให้ความชุ่มชื้นกับเรือนป่าดิบชื้นแห่งนี้ครับ แต่ผมจะพาเดินวนรอบๆไปชมไม้เถาที่อยู่ด้านบน วนลงมาด้านล่าง ส่วนน้ำตกผมจะทำเป็นคลิปสั้นๆให้ดูอีกคลิปหนึ่งครับ ซึ่งจะมีมอสและปลาที่แหวกว่ายอยู่ในน้ำตกแห่งนี้ด้วยครับ เรือนกระจกป่าดิบชื้นแห่งนี้รวมเอา พืชพันธุ์ที่เป็นตัวเด่นๆของเมืองไทยนะของภาคใต้ของที่อื่นก็มีนะเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเราจะเห็นว่ามีเถาวัลย์ ที่เป็นใบไม้สีทองนะก็ ขึ้นไปอยู่ข้างบนเราจะไปถ่ายเป็นรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะ ด้านล่างก็จะเป็นไม้ประเภทที่ อยู่กับ ห้วยนะถ้าไปลำห้วยทั่วๆไปเราจะเห็นไม้พวกนี้นะ ก็จะมีพวกเฟิร์นนะ แล้วก็ พวกดาหลานะเป็นไม้ที่ขึ้นเห็นอยู่ทั่วไปนะฮะแล้วก็มางอกงามในที่บริเวณนี้นะ ก็คลิปนี้จะไม่พูดถึงรายละเอียดของชื่อเฟิร์นชนิดต่างๆนะ ส่วนมากก็จะเป็นพวกกีบแรดนะครับ แล้วก็อุ้งตีนหมีนะ ก็นอกนั้นก็ จะเป็นมอสนะครับ ที่ขึ้นตามหินนะ ก็มีความชื้นก็จะมีมอสขึ้นอยู่นะ แล้วก็เถาวัลย์ที่พันคดลดเลี้ยวขึ้นไปข้างบนนะ ก็เป็นภาพที่สวยงามมากครับ ที่จริงมีคนมาชมเยอะอยู่นะครับ แต่บางส่วนผมก็จะยกกล้องขึ้น สูงๆให้มันพ้นหัวคนนะครับ ก็อาจจะส่ายนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า กล้อง โกโปร นี่ถ้าเราถือกล้องโดยตรงมันก็จะดีนะครับ แต่ถ้าใส่ไม้ขึ้นไปข้างบนมันก็จะส่ายวกเวกวกเวกหน่อยเนี่ย ก็ ขออภัยท่านผู้ชมด้วยผม ไม่ได้ตัด รายละเอียดที่มันสั่นออกไปเลยนะฮะ จะม้วนเดียวให้จบเลยนะฮะ ก็ไม่ตัดภาพนะ ช่วงนี้จะสั่นหน่อยนะครับ เพราะว่ายกกล้องขึ้นสูง แล้วก็ แล้วก็ไม้ที่ต่อกล้องขึ้นก็ไม่ใช่ไม้กันสั่นนะฮะ มันก็วกเวกวกเวกหน่อยนะฮะ แต่ก็ ให้ชมภาพด้านบนนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูต้นไม้ที่ใบเป็นสีทองนะ มาจากภาคใต้นะ ซึ่งสมเด็จท่านเอามาเผยแพร่ สมัยก่อนแพงมากนะครับ ขายเป็นใบนะ เดี๋ยวนี้ มีเกลื่อนเมืองนะฮะ เรื่องขยายพันธุ์นี่ไม่ต้องห่วงฮะ คนไทยประเทศไทย ถ้าอันไหนมันแพงเรามาขยายพันธุ์แป๊บเดียวก็เต็มบ้านเต็มเมืองแล้วนะฮะ เดินขึ้นมาข้างบนก็จะสัมผัสกับใบไม้ พวกหมากต่างๆนะฮะ ก็จะ มองลงไปข้างล่างนะคอนเซปต์ก็คือเป็นภาพแบบ Bird's Eye View หรือว่าแบบตานกมองนะ สมัยก่อน เรือนแบบนี้ที่นี่ทำเป็นที่แรกนะสมัยนี้ที่สิงคโปร์ที่หลายประเทศนะแม้แต่ประเทศที่อยู่ในทะเลทรายนะ เขามีเงินเยอะเขาก็ทำได้ดีครับใหญ่โตเวอร์วังอลังการนะ คือประเทศสิงคโปร์นี่ทำใหญ่มากนะ คือทำเป็นหอขนาดใหญ่แล้วน้ำตกตกลงมาตรงกลางเลยนะ แต่ที่นี่ก็ถือว่าเราทำเป็นแห่งแรกสมัยนั้นผมเรียนหนังสืออยู่นะ เราก็ขึ้นมาเดินบนนี้ก็เป็นที่ตื่นเต้นกันนะ สีของใบไม้จะหมองไปนิดนึงนะน่าจะมีฝุ่นนะ ผมว่าถ้าใช้ น้ำเป็นฝอยฉีดล้างพวกฝุ่นนี้ออกน่าจะเขียวกว่านี้นะ บนแผ่นป้ายข้อมูลที่เขาเขียนไว้ด้านล่างนะครับเขาบอกว่า ป่าดิบชื้น บนผืนโลกที่เราอยู่นี้นะครับ เมื่อก่อนเคยมีมากถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ในปัจจุบันนี้เหลืออยู่ประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในอนาคตคิดว่า ป่าดิบชื้นอาจจะหมดไปจากโลกภายใน สี่สิบ ปีนะฮะ หากเราไม่ช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะ เดี๋ยวลองดูใบไม้สีทองนะ ซึ่งเป็น ไม้ที่มาจากภาคใต้นะ ก็เดี๋ยวนี้ก็เห็นกันอยู่ในเมืองเยอะแยะนะ ก็ขึ้นบางทีก็ดูเหมือนไปบดบังอาคารก็ตัดทิ้งกันมากมายนะ สมัยก่อนไม้ชนิดนี้มีราคามากนะครับ เพราะว่ามันหายากนะ สำหรับเรือนป่าดิบชื้นโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ สวนน้ำตกที่อยู่ด้านล่างที่มีมอสและปลา ที่มีมอสและฝูงปลาคราฟแหวกว่ายในสายน้ำที่สวยงามผมก็จะทำให้เป็นคลิปสั้นๆอีกคลิปหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชม นะครับ คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ